สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนหน่วยแรงและพลังงานในชีวิตประจำวันค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูกิ่งอีกแล้วนะคะอ่าสัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนหน่วยเรื่องแรงและพลังงานในชีวิตประจำวันนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะเด็กๆค่ะคุณครูมีเพลงนะคะ เกี่ยวกับการประหยัดพลังงานมาให้เด็กฟังด้วย เราไปฟังกันเลยค่ะ
ปิดน้ำปิดไฟ ปิดน้ำปิดไฟ เด็กดีทั้งหลายช่วยกัน ปิดเมื่อเลิกใช้ กว่าจะเป็นน้ำต้องใช้เงินมากมาย เรามีไฟใช้ต้องแลกด้วยเงินทุน ปิดน้ำปิดไฟ ปิดน้ำปิดไฟ เด็กดีทุกคนทำเพื่อสังคม ให้เราทุกคนได้มีน้ำใจ ช่วยชาติด้วยการประหยัดน้ำไฟให้นานนาน ใช้ได้นานนาน ไฟฟ้าผลิตแรงด้วยน้ำมัน ขับเคลื่อนให้ไปถึงบ้านทุกวัน ได้มีไฟใช้ประโยชน์ร่วมกันให้นานนาน ใช้ได้นานนาน น้ำที่เราใช้ต้องผ่านระบบ กลั่นกรองฆ่าเชื้อทำความสะอาด ดื่มน้ำใสๆร่างกายต้องการ ดื่มทุกวัน ดื่มได้นานนาน ทุกวันธรรมชาติต้องหมดสิ้นไป คงเหลือพอใช้ให้เราไม่นาน สำนึกกันไว้เราต้องประหยัดให้นานนาน ใช้ได้นานทุกวันตลอดไป ปิดน้ำปิดไฟ ปิดน้ำปิดไฟ เด็กดีทั้งหลายช่วยกัน ปิดเมื่อเลิกใช้ กว่าจะเป็นน้ำต้องใช้เงินมากมาย เรามีไฟใช้ต้องแลกด้วยเงินทุน ปิดน้ำปิดไฟ ปิดน้ำปิดไฟ เด็กดีทั้งหลายช่วยกัน ปิดเมื่อเลิกใช้ กว่าจะเป็นน้ำต้องใช้เงินมากมาย เรามีไฟใช้ต้องแลกด้วยเงินทุน
อ่าเมื่อกี้นะคะเด็กๆก็ไปฟังเพลงการประหยัดพลังงานมาแล้วใช่ไหมคะต่อไปค่ะเด็กๆคะรู้ไหมคะว่าแรงที่ทำให้เกิดเสียงเนี่ย เกิดมาจากอะไรและมันเกิดขึ้นได้อย่างไรแรงที่ทำให้เกิดเสียงนะคะครูกิ่งจะยกตัวอย่างเช่น การดีดอ่าการสีการตีและก็การเป่านั่นเองค่ะ อ่าต่อไปนะคะก็จะเป็นแรงที่เกิดจากการเคลื่อนที่ยกตัวอย่างเช่นเรือเล่นในน้ำนะคะการเคลื่อนที่ของลูกบอลของวัตถุต่างๆนะคะแล้วก็จะเป็นการ ยกตัวอย่างเช่นใบพัดหมุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะเด็กๆขานี่ก็คือแรงที่เกิดจากเสียงแล้วก็แรงที่เกิดจากการเคลื่อนที่นั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กนะคะแล้วก็ผู้ปกครองของครูน้ำนะคะ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับคุณครูน้ำอีกแล้วนะคะ คุณครูน้ำนะคะ ก็จะมาเพิ่มเติมของคุณครูกิ่งนะคะ ที่คุณครูกิ่งสอนเรื่องแรงและพลังงานในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะเด็กขาเด็กรู้ไหมว่าแสงที่เกิดจากธรรมชาติ แล้วก็แสงที่เกิดจากที่มนุษย์สร้างขึ้นนี้มีอะไรบ้าง ถ้าเด็กอยากรู้นะคะ เดี๋ยวคุณครูน้ำจะพาไปค่ะ แสงที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ ก็มีแสงพระอาทิตย์นั่นเองค่ะ เด็กขาเด็กรู้ไหมคะว่า แสงพระอาทิตย์เป็นกำเนิดแสงที่เกิดจากธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั่นเองค่ะ แล้วมีปรากฏการณ์ต่างๆที่ทำให้เกิดแสงด้วยนะคะ เด็กเคยสังเกตไหมคะ อ่ามี มีแสงจาก ฟ้าผ่านั่นเอง ฟ้าร้องบางครั้งก็มีแสงนะคะ นี่คือแสงที่ธรรมชาติสร้างขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็คือแสงที่เกิดจากที่มนุษย์สร้างขึ้น หรือที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นนั่นเองนะคะ เด็กขาเด็กรู้ไหมคะว่าที่มนุษย์เราประดิษฐ์ขึ้นนั้นมีอะไรบ้างที่ทำให้เกิดแสงอ่าเก่งมากเลยค่ะ มีหลอดไฟทำให้มีแสงไฟถูกไหมคะ มีหลอดไฟ มีเทียนไข แล้วก็ไฟฉาย มีอีกตั้งมากมายเลยนะคะ แต่วันนี้คุณน้ำจะยกตัวอย่างให้เด็กเห็นแค่ว่ามีหลอดไฟ มีไฟฉาย มีเทียนไขนั่นเองค่ะ เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกับคุณครูน้ำอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมท้ายบทนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะคุณครูน้ำก็จะพาเด็กนะคะ ไปทำกิจกรรมทั้งหมดเหมือนเดิมเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกับครูน้ำเลยค่ะ วันที่หนึ่งนะคะเขาบอกว่าให้เด็กนะคะระบายสีพลังงานนะคะ ในแต่ละวันให้สวยงามนะคะ ก็มีทั้งพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม พลังงานที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ ต่อไปวันที่สองเขาบอกว่าให้เด็กนะคะ ระบายสีเหมือนเดิม แต่ให้เด็กนะคะ ลากภาพจับคู่ที่เหมือนกันด้วยนะคะ วันที่สามนะคะเขาบอกว่าให้เด็กนะคะระบายสีแรงและพลังงานที่ใช้ในชีวิตประจำวันให้สวยงามค่ะ มีแรงดัน แรงดึง พลังงานไฟฟ้า และก็แสงอาทิตย์ค่ะ ต่อไปวันที่สี่นะคะเขาบอกว่าให้เด็กนะคะระบายสี ภาพพลังงานให้สวยงามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซักผ้าล้างจานทุกอย่างจะมีพลังงานนะคะ แล้วก็มีแรงในแต่ละวันนะคะ ขอให้เด็กของคุณน้ำนะคะ สนุกกับการระบายสีแล้วก็การทำกิจกรรมท้ายบทอย่างสนุกสนานนะคะ วันนี้นะคะ คุณน้ำขอลาไปก่อนค่ะ เจอคุณน้ำได้ในสัปดาห์หน้าค่ะ สัปดาห์นี้คุณน้ำลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ